สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งเองครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีน Wrangler นะครับ reset ทรงใหม่ทั้งตัวนะครับล้มตะเข็บทั้งนอกทั้งในนะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวนี้นะรุ่นนี้นะเฉพาะรุ่นนี้เลยจะเป็นดีไซน์เฉพาะทำยากกว่ากางเกงยีนรีวายอีกนะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับลูกค้าจากนครศรีธรรมราชครับช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆครับ ครับช่างหนึ่งได้ทำการคุยงานกับลูกค้านะครับก็คุยโจทย์เนาะว่าเอวสะโพกต้นขาสะโพกเดี๋ยวไม่ใช่เอวต้นขาสะโพกใช่ปลายขาความยาว เป็นอย่างไรแล้วก็ลูกค้าต้องการแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ <coughs> หลังจากได้ข้อมูลครบเนาะช่างหนึ่งก็ทำการลงมือทำครับทำการรื้อออกมาก่อนรื้อออกมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการ ตัดส่วนเกินที่เราจะต้องการเอาออกเนาะ ตามสไตล์งานของช่างหนึ่งครับแล้วก็ประกอบแล้วก็เก็บงานนะครับเย็บล้มตะเข็บ อย่างที่เห็นอยู่นี่คือช่างหนึ่งทำการล้มตะเข็บด้านในให้นะครับรุ่นนี้ตะเข็บด้านในไม่ได้ล้มนะแต่ลูกค้าบอกว่าอยากให้ช่าง ช่วยล้มตะเข็บด้านในให้หน่อยเป็น2ตะเข็บนะครับช่างหนึ่งก็เลยจัดให้อย่างที่เห็นนี่คือตะเข็บด้านในแล้วก็ทรงนี้ช่างหนึ่งก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วแล้วช่างหนึ่งก็ทำการ วัดตามสเปคเนาะปลายขาลูกค้าต้องการเป็นกระบอกเล็ก6นิ้วเนาะ ช่างหนึ่งก็เลยจัดให้ครับล้มตะเข็บด้านในเสร็จเรียบร้อยก็มาล้มด้านนอกต่อนะครับแสดงว่าต้องล้มตะเข็บทั้งด้านในด้านนอกผ้าตัวนี้รุ่นนี้มีความยืดหยุ่นมีความยืด ของตัวเนื้อผ้านะครับสามารถล้มตะเข็บด้านในด้านนอกได้สวมใส่ก็สบายแต่ถ้าเป็นผ้าแบบคล้ายๆผ้าดิบสมัยก่อนนะมันจะมีอยู่บางรุ่นถ้าไปล้มตะเข็บทั้งด้านในด้านนอกเวลาใส่แล้วค่อนข้างจะเจ็บนะครับมันจะไม่ให้ตัวว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ก็ช่างหนึ่งจะทำงานตาม บางทีเนื้อผ้าก็เป็นองค์ประกอบ นะครับที่จะทำงานแล้วออกมาเป็นยังไงนี่ล้มตะเข็บก็ด้านนอกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมตะเข็บจะเป็น2สีนะจะมีเข้มแล้วก็อ่อนจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สียีนทั่วไปนะครับเป็นตะเข็บคู่นั่นเองนี่คือสไตล์งานของช่างหนึ่งนะครับนี่ เก็บเอวเข้า2นิ้ว เดี๋ยวช่างหนึ่งก็จะรื้อเอวออกหมดเลยนะแล้วก็มีการ เก็บงานเนี่ยก็รื้อออกหมดเสร็จเรียบร้อยก็จะประกอบเข้าแล้วช่างหนึ่งก็จะเก็บงานไว้ด้านในครับคือสังเกตว่า ทำเสร็จเรียบร้อยนะคือแทบจะดูไม่รู้เลยว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นลูกค้าที่มารับของเมื่อวานนะครับก็คือเจ้าอื่นเนาะ ก็มาเห็นผลงานผมก็คือ อีกท่านหนึ่งก็เอามาขยายนะคืองานอีกแบบหนึ่งคือรีวาย แต่ว่า ช่างหนึ่งก็เลยเอาตัวนี้ให้ดูเนี่ยช่างหนึ่งทำเสร็จเรียบร้อยหรือด้านนอกด้านในก็บอกลูกค้าว่าลักษณะนี้ถ้าแก้แบบนี้ก็จะมีความยากกว่าเกงรีวายลูกค้าพอเห็นงานของช่างหนึ่งลูกค้าก็บอกว่า มันดูแทบไม่รู้เลยว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นถ้าไม่สแกนจริงๆลักษณะนั้นนี่คืองานของช่างหนึ่งครับสไตล์งานของช่างหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับอะไรที่สมควรอยู่ที่เดิม ก็จะให้อยู่ที่เดิมนี่คือโจทย์ของช่างหนึ่งนะครับ ก็เวลาลูกค้าไปสวมใส่แล้วก็ทรงมันได้แน่นอนนะครับแล้วก็หล่อ 100% เนี่ยก็ติดหูนะ ติดหูติดอะไรเรียบร้อยติดป้าย ช่างหนึ่งจะไม่เอาทิ้งเนาะป้ายน่ะจะเก็บคืนให้ลูกค้าหมดเลย ส่งได้แล้วมีเป็นยังไง นะครับ อันนี้ก็ ทิ้งทวนด้วยการตัดต่อปลายขาเนาะ การตัดต่อปลายขาผ้ายืดเนี่ยมันจะยากกว่าการตัดต่อปลายขา ผ้าปกติเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีเทคนิคการทำนะครับนั่นคือเฉพาะงานของช่างเอง
เสร็จเรียบร้อยครับงานแก้ทรงกางเกงยีน Wrangler ดีไซน์เฉพาะนะครับเป็นดีไซน์ที่เป็นตะเข็บ ล้มตะเข็บทั้งด้านนอกด้านในเป็นดีไซน์เฉพาะของ Wrangler นะครับตัวนี้นี่ครับ Wrangler ตัวนี้ นี่สังเกตว่าตะเข็บด้านข้าง จะเป็นแบบนี้นะครับ ล้มนะฮะตอนแรกมันไม่มีตะเข็บล้มมานะแต่ลูกค้าอยากให้ช่างหนึ่งล้มตะเข็บ ด้านในให้นะครับช่างหนึ่งก็ล้มให้มาให้นะครับก็เนี่ยดีไซน์จะเป็นดีไซน์เฉพาะว่างั้นเถอะตรงนี้จุดนี้จะยากที่สุดนะครับ สังเกตว่าเนี่ยมันจะมีตะเข็บด้านทั้งด้านนอกด้านในตะเข็บจะเป็นตะเข็บสองสีนะครับเป็นดีไซน์เฉพาะอีกนั่นแหละเนี่ยขาไม่บิดนะครับช่างหนึ่งทำการตัดต่อปลายขาให้เรียบร้อยเลย แจ่มรอครับลูกค้ารอ 100% แน่นอนครับมาถึงมือช่างหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆที่ไว้ใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการครับ สนใจก็แอดไลน์ได้ครับเบอร์ 081-3977955 แอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งก็ได้แอดไลน์ก็ส่งข้อมูลส่งไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลส่งรูปตะเข็บด้านข้าง ตะเข็บด้านตรงนี้ตะเข็บปลายขาและภาพโดยรวมมาให้ช่างหนึ่งดูก่อนนะครับช่างหนึ่งจะพิจารณาแล้วก็คุยว่ารุ่นไหนดีไซน์แบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ละรุ่นดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับทำยากทำง่ายนั่นเองครับขอบคุณมากครับพร้อมส่งกางเกงหล่อๆให้แล้วนะฮะขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ